สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆ เปิดรายการองค์ละ200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการที่1 งั่งตาแดงนะคะ รายการที่2พระผงขี่ไก่นะคะ รายการที่3พระปิดตาคุกลักนะคะ รายการที่4พระบ้านกลาง มีซ่อมนะคะ รายการที่5พระชินราช อกเรานูนนะคะ รายการที่6หลวงพ่อเงิน เนื้อดิน เลี่ยมเก่านะคะ รายการที่7ตะกรุดไม้หุ้มตะกั่วนะคะ ถักเชือก รายการที่8หลวงพ่อโตเป็นเนื้อดินนะคะ รายการที่9พระปากน้ำรุ่น4นะคะ รายการที่10สมเด็จเก่านะคะ รายการที่11สมเด็จลงรักเก่านะคะ รายการที่12พระไสยญาตินะคะ รายการที่13พระผงขุดสะนะคะ หลวงพ่อเผือก รายการที่14รูปหล่อหลวงพ่อเขียน โลหะนะคะ รายการที่15พระรอดเนื้อดินนะคะ รายการที่16พระเชียงรุ้งเป็นโลหะนะคะ รายการที่17พระตัดนาดูนนะคะ รายการที่18พระขุนแผนเนื้อดิน มีหมายเลขที่หลังนะคะ รายการที่19พระกุเนื้อดิน สามเหลี่ยมนะคะ รายการที่20ตะกรุดทองแดง เลี่ยมพลาสติกนะคะ รายการที่21พระพุทธเนื้อตะกั่วนะคะ รายการที่ 22 หลวงพ่อเดิม เป็นโลหะนะคะ รายการที่ 23 พระหน้าปกปี 39 นะคะ รายการที่ 24 พระเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ สวยๆนะคะ สนใจขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ แอดไลน์หรือเบอร์โทร 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการองค์ละ 200 บาท ขอบคุณค่ะ